อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะ มาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม เอ่อ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง พี จี นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มัน มันแค่แบบเป็นกลุ่มที่ เอ่อ เหมือน เหมือนแบบมาเจอกันอะ แชร์แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะ สำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะไปเกมไหนมาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับผมไปกันเลยอีเลนรอบนี้นะครับผม อ่ะ ทุนมา หนึ่งพัน นะ เจ็ดร้อย กว่าบาทนิดๆ เดี๋ยวจะเริ่มเลยละกันในการเล่น เปิดด้วยการซื้อฟรีเกมนะ เบ็ดสี่ครับผม ในการซื้อครั้งแรก อาจจะเปิดไวไปหน่อย <laughs> แต่ก็นะ ลองดู โอ้โห ตัวคูณไม่มีเลย ดูซิว่าผมจะรอดไหม จะเป็นยังไงกับเบ็ดสี่ ตั้งใจที่มาทุนมากเพราะจะซื้อฟิล์มแบบแบบรัวๆเลยนะ <laughs> กิเลนมันต้องซื้อนะเพื่อน ยังไม่ถึงห้าสิบบาท จะ จะไหวปะเนี่ย โอ้โห จริงๆเราก็เป็นคนที่ไม่โลภมากอยู่แล้วเนาะ เออ ไงจะไม่จ่ายอะไรขนาดนี้ ซื้อไปตั้งสามร้อยเพื่อน อือหือ อ่ะ อ่ะมันมีฟรีบวกนะ อีกสองเลย เอาเอช่องแรกครับ อือหือฟรีบวกมาสาม แต่ก็ไม่คุ้มนะ ดูจะจ่ายน้อยด้วย ไปเรื่อยๆ เอาจนกว่าจะได้อะถ้าไม่หมดก่อนนะนวลรอบนี้ ขอใส่ยับเลยแล้วกันสำหรับกิเลน มาดี เรือครับเรือ อือหือ ยังไงครับ สวย โอเคครับ นิดนึง แต่ก็ยังไม่คุ้มทุนนะ ซื้อไปตั้งสามร้อย มาครับ รางวัลรวมหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ซื้อสามร้อยขาดทุนยับ ไปเบ็ดแปดแล้วกัน อือหือ ยังไงครับ ฝากด้วยนะสำหรับพี่ๆคนไหนที่เนาะ ก็อย่างที่บอกไปอยากอยากอยากเข้าร่วมกลุ่มนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากด้วยใครที่ ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามให้ผมคนนี้ด้วยจะได้มีกำลังใจนะ ในการทำ คลิปต่อๆไป สวยครับ คอมโบดีอยู่นะ เบ็ดแปด มาดิ อือหือ ไปครับ เบ็ดแปดอีกไม้หนึ่งหกร้อยซื้อเลย คอมโบค่อนข้างดีนะ เอาวะวนมา หนึ่ง เงียบครับ อย่าเงียบเลยขอร้อง จ่ายให้สักหน่อยสักเม็ดสองเม็ด อันนี้เล่นเงียบ เงียบเลย ไม่มีคูณ ไม่มีแจก ไม่มีจ่าย เมื่อกี้ทำไมคอมโบดีจังวะ สวยครับ อืม หนักกว่า bet สี่อีก bet แปด อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยมาหน่อยโอเคครับมา อือหือ เกินต้าน เกินคำบรรยายหนึ่งร้อยสามบาทครับผมเม็ดนี้ อ่ะขอไปเลยแล้วกัน สามสิบเม็ดนี้ ขอดีๆหน่อย ยังไงครับสวย มาดิ คอมโบครับ อื้อหือมาดิ อื้อถุงเงิน อ่ะ ค่อยชื้นหน่อยใจนะ แต่ก็จะถ้ามันไม่จ่ายเลยก็คือหมดไวมาก โอเคครับ ไปเรื่อยๆแล้วกัน อืม คอมโบดีนะ โอ้โห นี่ถ้าใจถึงนี่ซื้อ bet สามสิบแล้วนะก่อนอื่นว่า อ่าคะแนนเราไม่ถึงนะคะแนนเรามีหกร้อยกว่าบาท อืม เหลือห้าร้อยครับ <laughs> บอกแล้วถ้ามันลงไวอ่ะมันลงไวมากสำหรับ bet สามสิบนะเพื่อน ลุ้นอยู่อย่างเดียวคือ ขอให้คอมโบสวยครับ มาดีมาดีอุ้ย โอเครอด โอเคครับรอดครับยังรอดอยู่เก้าร้อยหกสิบสาม คอมโบนอก ถ้าได้สักพันห้านี่ผมจะซื้อฟรี ฟรีเกมนะ bet ยี่สิบ ถ้าไปสามสิบมันก็จะสูงไปเมื่อ <laughs> เออ อยากรู้เหมือนกันว่า จะไหวหรือเปล่า จะจ่ายไหมสำหรับ bet สูง ในการซื้อเมื่อกี้ bet bet สี่กับ bet แปดนี่แย่เลยนะโอเคครับสวย มาอีกครับขอ combo ครับ อืม เจครับมาดีสวย อืมฟรีเกม ไม่มีเข้าให้เลยนะ เอาจริงๆคือแบบ ยากมากสำหรับฟรีเกม ไปครับ คิวมายังไงยังไง อื้อหือ วายเชื่อมสองสาม สวยครับ เอาสิ เอาสิ มาดิ เอ้ย ผักผัก โอ้โห เม็ดนี้ได้เลย เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด อ่ะ ขอซื้อฟรีเกมแล้วกันเนาะ ลดเบ็ดในการซื้อ พันห้า ไปดิ โอเคครับ สาธุนะ ขอ โอ้โห โอ้โห ตายแล้วกู คูณสี่นะ แต่หกหมุนเองอะ มาดี เจครับ ยังไง กลัวเกลือมากเลย เพราะว่าหมุนน้อย แต่คูณน่ะเยอะ โอเคครับ นิดนึง โอ้โห จ่ายน้อยว่ะ สวยครับ ผักผักผัก อื้อหือ โอเค มานิดนึง ป้าบพอให้ห้าร้อยโอเคครับ สวย มาอีก ป้าบ เจ็ดร้อย เอ้ย อ่ะ คุ้มทุนนะ แต่ไม่ค่อยกำไรไม่มีสักหน่อย พันสาม หืม ซื้อไปพันห้านะ ได้มาหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสองเพื่อน ตายละ อ่ะ ไปหน่อย ขอย้ำนะ อีกไม้หนึ่งพันห้าเหมือนเดิมครับ มา เม็ดนี้ โอ้โห คูณไม่มี เมื่อกี้คูณเยอะ <laughs> จ่ายน้อย ไอ้เหี้ย รอบนี้คูณไม่มีเลย จ่ายล้วนๆ หมุน ตัวหมุน โอเคครับ สิบมาได้อยู่นะ มีวายเชื่อม ผักครับ อือหือ ยังไงครับ ยังไง <laughs> โห หมุนเยอะนะ แต่ไม่ค่อยจ่ายว่ะ ขาดทุนอีกแล้วเพื่อน เอาวะเคครับ เจไหม เคได้อยู่นิดนึงสิบครับ ถุงเงิน อืม มาดิ สวยๆ ขอคอมโบครับ มาดียังไงยังไงยังไง อืม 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 จัดมาครับ คิว คิวไหม เคได้ คิวไหมครับท่าน ท่านขอคิวครับท่าน คิวมาเท่าไหร่ ป้าพันสอง อุ้ย สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสองครับรอด อ่ะ โอเค แบบนี้ก็ใจชื้น โอเคครับ มา กำไรละ ซื้อไปพันห้าขอ ขอแค่นี้คือคุ้มแล้วนะ โอเค เคมา อื้อหือ ได้อยู่ อ่ะ ลุ้นครับ จบฟรีนี้ผมพอนะ ผมไม่ไปต่อแล้วเมื่อกำไรอาจจะน้อยนิดเนาะ แต่ก็ถือว่าเรารอดครับ ผมก็ซื้อย้ำนะ ย้ำแบบตั้งแต่เบ็ดสี่ เบ็ดแปด เบ็ดยี่สิบ อุ้ย มาดิเรือ พันแปด มาสิครับ มาสิครับ เอาสิ โอ้ย ห้าพัน เฮ้ย อ่ะ ชื่นใจเลย โอ้โห กว่าจะได้มาขนาดนี้ต้องย้ำอ่ะ ต้องมีย้ำ ย้ำ ย้ำจนแบบ ไม่รู้อนาคตตัวเองด้วย <laughs> โอเคครับ คูณสิบเจ็ดนะ อื้อหือ ถ้าคูณเหมือนเมื่อกี้นี่คือแบบบันเทิงอ่ะ มีแตกหมื่นนะ แต่แค่นี้ก็ดีดีใจแล้วนะ <laughs> เรายังแบบ รอดปลอดภัยกับน้องอยู่ เม็ดนี้ ห้าพันนะ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาท ก็ ซื้อย้ำติดกันนะ สองไม้ก็คือเบ็ดยี่สิบ ทุนมาพันเจ็ดนะ ตอนนี้ได้มาหนึ่งพัน เอ้ย ได้มาห้าพันแปดร้อยแปดสิบสามบาท ก็ถือว่ากำไร ประมาณ สามเท่าอะ ตีเลขกลมๆ ประมาณสามเท่า อันนี้ก็ดีใจละ เราไม่จำเป็นต้องโลภมากนะ โลภมากลาภหายแน่นอน คือถ้าไปต่อก็อาจจะได้ แต่แบบต้องใช้เวลาขนาด ขนาดเล่นแค่นี้ยังใช้เวลาเลย ซื้อฟรีแบบย้ำๆย้ำๆนะ หมุนเองบ้าง ซื้อฟรีย้ำๆในรอบนี้ เอาจนได้อะ โอเค ถึงจะไม่มากนะ เหมือนคนอื่น แต่ว่า เรา เรารอดอะ เออ เรารอดแค่นี้พอ อ่ะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วย สำหรับรอบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ